สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตนะครับ บ่อปลาสลิดนะครับผมซึ่งได้ปล่อยไปประมาณ20 วันนะครับผมประมาณ20 วันนะครับตอนแรกว่าจะอัปเดตตอนประมาณสัก10 วันอะไรเงี้ยนะครับก็คือผมปล่อยวันที่22ครับวันนี้วันที่12 สิงหานะครับ ก็น่าจะประมาณ20 วันนะครับผม นะครับก็เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าปลาสลิด ที่ตัวเล็กๆนะครับตอนที่ผมปล่อยใหม่ๆนะครับตอนนี้ จะใช้เสียงดังมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะตกใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันครับว่า เขาโตขนาดไหนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ กำลังกินอาหารอยู่นะครับผมทำตะข่าย ครอบคลุมพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นู่นนะครับผมตอนนี้เขาก็กำลัง กินอาหารนะครับพอดีผมเอาอาหารใส่ให้นะครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่าครับผม นู่นฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ซึ่งตัวเขาก็ตอนนี้ก็ประมาณ เท่านิ้วมือครับท่านผู้ชมนะครับก็ ถือว่าโตกว่าตอนช่วงแรกนะครับซึ่งตัวเล็กมากครับ ตัวเล็กมากนะครับแล้วก็ตอนที่ผมปล่อยนะครับก็โดนฝนตกหนักด้วยนะครับผม ก็เลยทำให้เขาตายไป เยอะพอสมควรครับน่าจะเกินครึ่งครับผม <laughs> น่าจะเกินครึ่งอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนั้นมันพายุเข้าพอดีนะครับซึ่งเป็นวันเดียวที่ผมปล่อยพอดีเลยนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ก็ ทำตะข่ายกั้นนกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีก วิธีการหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เรา จะสามารถป้องกันนะครับ พวก นกนะครับมากินลูกปลานะครับ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างได้ผลนะครับเพราะว่า บ่อตรงนู้นนะครับที่ผมทำนะครับก็ ทำให้ปลาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์รอดสูงมากนะครับเพราะว่านกไม่ค่อย กินนะครับเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ นะครับผม <coughs> ส่วนบ่อนี้นะครับก็ ทำเช่นกันนะครับทำเช่นกันเห็นไหมฮะท่านผู้ชมนะครับ น่าจะพอเห็นนะครับเพราะว่าพอดีกล้องมันซูมไม่ได้นะครับ มันซูมไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ นู่นเลยครับท่านผู้ชม เขาก็จะขึ้นมากินอาหารนะครับ อันนี้ผมเพิ่งถ่ายน้ำไปนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ ประมาณรอบละ 20 วันนะครับ ก็จะถ่ายครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายน้ำนะครับ เพราะว่าตัวบ่อเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นพลาสติก เพราะนั้นเนี่ย การตกค้างของเศษอาหารนะครับ จะทำให้ พวก น้ำเนี่ยนะครับ มี พวก เขาเรียกอะไรฮะ พวกก๊าซต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็คือควรถ่ายน้ำนะครับ ตามระยะเวลานะครับ ควรจะประมาณสัก 10 ถึง 15 วันอันนี้ผมก็ ไปดูจาก คนที่เขาเลี้ยงกันนะครับ อื่นๆนะครับ ที่เขาเลี้ยงอย่างเช่น ในบ่อปูนในอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เอาวิธีการเหล่านั้นนะครับ มาประยุกต์ใช้ที่สวนนะครับ ก็น่าจะค่อนข้างได้ผลนะครับ จากการสังเกตนะครับ ประมาณ 20 วันนะครับ ตัวเขาก็โตพอสมควรนะครับ ผมก็ถือได้ว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สำหรับบ่อลูกนี้นะครับ ก็ยาวอยู่ประมาณ 10 เมตรนะครับ ยาว 10 เมตร กว้าง 1 เมตรนะครับ กว้าง 1 เมตร 20 นะครับผมแล้วก็ลึกลงไป 80 นะครับ ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำเป็นรูปคล้ายๆกับ ไม้หาอากาศนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่คงเหลืออยู่ จริง ๆ ก็อยากทำให้มันแบบ ดูแล้วมันคล้ายๆธรรมชาติอะไรเงี้ยครับเลียนแบบนะครับ ผมเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านบนครับ จะเห็นว่าเขา กำลังกินอาหารกันอยู่นะครับ โน่นนะฮะ เขาก็ว่ายเล่นกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเศษพวกใบไผ่พวกอะไรต่างๆนะครับร่วงลงมานะครับ เยอะอยู่ครับท่านผู้ชม นะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ นี่เขาจะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ นะครับครับท่านผู้ชมครับก็คงขออนุญาตอัปเดตให้ติดตามกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวปลามันยังเล็กมากนะครับ ก็อาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ ต้องกราบขออภัย <coughs> นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับ ที่เขามีอายุสักประมาณ 2 เดือนนะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ปลาที่ผมเลี้ยงแบบมือใหม่นะครับ ก็คือมือใหม่จริงๆครับ ก็ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็ทดลองเลี้ยงดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกมีความหวังพอสมควรนะครับ ว่ามันจะประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโควิด-19 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ